สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกับผม Doublekill Phatbeet นะครับก็วันนี้อยู่กันกับเกม LINE Rangers นะครับผม ครับหลังจากที่เดือนนี้เราได้ทำการรีวิวแซลลี่รถลากเลื่อนซามอยกับปูนี่สโนว์บอร์ดนะครับ ก็รีวิวไปแล้วเนาะ ก็ไม่มีอะไรให้ทำละนะก็ระหว่างที่เรารอ collabo ที่จะมาวันที่ 29 มกรานะครับผมประมาณอีก 10 วันต่อจากนี้นะครับเราไม่รู้ว่า collabo จะเป็นเรื่องอะไรแบบจากเรื่องอะไรจากสำนักไหนก็ไว้รอติดตามดูแล้วกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันจะเก่งไหมถ้าไม่เก่งผมก็ข้ามนะครับดูจะขอดูแค่เกียร์อย่างเดียว คือปกติอ่ะถ้าเป็นตัว ผมไม่ค่อยสนใจนะถ้าตัวไม่เก่งมากผมจะข้ามไปเลยมันอย่างแบบไอเดือนปกติอ่ะนะครับถ้าเป็นเกียร์ผมจะพิจารณาดูก่อนเพราะว่า ต้องเข้าใจว่าไอดีหลักผมมันขาดแคลนเกียร์7ดาวถ้าผมเห็นเกียร์7ดาวอะไรก็ได้ผมจะ เอาทุกอย่างอ่ะ เอาไงก็ได้อ่ะนะขอให้มันดีก็พอ แต่มีเกียร์7ดาวอยู่เดือนเดียวที่ห่วยสุดก็คือไอเดือนอุลตร้าแมนอ่ะ มันเป็นเกียร์7ดาวที่ผมว่า คนชอบน้อยสุดละเนื่องจากค่ามัน ไม่โอเคเป็นเกียร์7ดาวที่ค่าไม่โอเคมากเลยแบบ มันเป็นช่องท้ายด้วยไงนะครับมันใช้ยากนะครับผมโอเคครับก็ วันนี้ฮะเราจะเอา Ranger ตัวเก่ากลับมาใช้กันอีกครั้งหนึ่งครับจากที่คราวก่อนเราอะไรนะพิงกี้กวนอูใช่ไหมก็คราวล่าสุดก็นู้นก็ วินนะคามิเนะวิน วันนี้ถึงคิวของโมริวันนะครับผมโมริวันแม็กนะครับ Ultra เดี๋ยวเรามาอ่าน skill ก่อนนะครับ เป็นเพิ่มทางป้องกันนะครับผม2อย่างแล้วก็ ทางโจมตีลบหลบหลีก skill 60 เซนนะครับ ก็คือลดหลบ skill นะครับผม เกียร์ที่ผมติด ผมไม่เน้น damage นะผม เล่นลด cooldown พอนะครับผมใส่ลด cooldown ไปช่องหนึ่งนะเพราะว่า7ดาว มัน cooldown น้อยอะ4วิแต่ผมจะลดไปอีกเหลือสัก3วิเพราะผมจะเอามาสแปมนะครับผม วันนี้จุดประสงค์ของการที่ผมจะเอาโมริรันมาใช้เนี่ยผมจะเอามาสแปมโดยเฉพาะ นะครับผม แบบสแปมเหมือนเป็นเข้าใจกันแบบเป็นมิชิวอะนะผมแบบสแปมไปข้างหน้าไปแทงเรื่อยๆคุณคงจะเคยเห็นสมัยก่อนใช่ป่ะที่ว่าเขาเอาไอ้ตัว มันเป็นตัวอะไรอะที่มันใส่หมวกงอบอะเรนเจอร์ใส่หมวกงอบแล้วเป็นชุดเขียวๆนั่นแหละเขาชอบเอามาสแปมกันนะผมเพราะว่า ตัวนั้นอะมันมี skill ที่วิ่งเร็วไงมันวิ่งเร็วมันไปปิดหน้าฐานได้มันก็เหมือนกับไปสแปม ไปเป็นมิชิวอะนะผม วิชิลนี้ก็เหมือนกับไอเกม Battle Cat นะที่ส่ง ออกไปยื้อบอสนี่แหละประมาณนี้แหละนะครับผมโอเคก็ Ranger ตุนก็เหมือนเดิมนะครับผม ผมมีแผน แล้วผมจะเอาโซเอออกนะแต่ว่าถ้าผมเอาโซเอออกนี้ ทีมนี้จะไม่มีว่องไวนะจะไม่มีว่องไว damage นะจริงๆ เพราะฉะนั้นผมต้องคิดให้ดีก่อน ผมเอาช่องนี้ก็ได้เราเอาโซเออยู่นะครับ เพียงแต่ว่าตัวต่อไปที่ผมจะปั้นเนี่ยผมรู้ผมจะปั้นอะไรผมต้องรอก่อนโอ้มีคนมาตีแพ้ซะด้วยนะผม น่าประทับใจ นะ แต่ก็แน่ล่ะ ผมรู้สึกประหลาดใจมากว่าเขามีตัวบินแม็กทำไมเขายังแพ้ผมเลย ผมไม่เข้าใจมากเลยนี่ขนาดผมปล่อยไก่นะผมไม่มีตัวการบินนะ แน่ ขนาดไม่มีการบิน อันนี้ยื้อเหมือนเรานะ ทีมประมาณคล้ายๆทีมยื้อแต่ผมระแวงดาวินชีถ้าดาวินชีกับไอเนี้ยดูดโหดขึ้นมานะงานเข้าจริงๆครับ โอเค ผมอยากจะรู้ว่าอยากจะทดสอบว่าวันอ่ะจะยืนได้แค่ไหนนะครับผม โอ้ผมเห็นหลานตายนะ แปลกเนาะถ้าเทียบกับ ไอเซลลี่รถล่าเลื่อนอ่ะผมว่าเซลลี่รถล่าเลื่อนนี่ยืนดีกว่านี้นะ แปลกมากเลยนะขนาดเลือดเท่าๆกันนะเพราะว่าคลิปล่าสุดที่ผมทำอ่ะไอเซลลี่ล่าเลื่อนอ่ะผมใส่ ไปเลือดประมาณ12 ล้านแต่ยืนได้อ่ะคิดดู ผมก็งงใจเหมือนกัน ขนาดผมไม่ได้ใส่ต้าน skill แล้วมันยังยืนได้ เดี๋ยว เมื่อกี้คือผมปล่อยฟีดไปอีกนิดนึงนะครับไอ แถวหน้าผม stack ไว้ตายหมดนะโดนจอเคเล่น ครับ พวกคุณก็ลองคอมเมนต์มากันได้นะครับว่า เมื่อไหร่ผมจะได้จอเคนะครับผม ลองทายกันนะฮะ เมื่อไหร่เนาะ มันจะมาตอนไหนนะ จอเคที่เราเฝ้ารอคอยนะครับ ID อื่นก็ได้หมดละ ID 3 4 5 6จอเคออกกันหมดละมี ID 2ก็มีริมูรุใช้แทนละมี เนี่ย มี ID หลัก ID เดียวที่ยังต้องดันต้นใช้บาว13ต่อ นะครับ จริงๆตัว knockback ลบอมตะนี่สำคัญมากมันเหมือนว่า knockback ลบอมตะผมสำหรับผมนะเหมือนว่าเป็นตัวที่เอาไว้แบบทำลายจังหวะคู่ต่อสู้อะนะครับ เนี่ย ถ้าผมมี2ตัวผมก็จะเล่นแบบเนี้ยผมจะใช้คู่กัน นะ ไฟ damage เขาไม่มี ผมอยากจะลองของ <laughs> อยากจะลองของ ความพิโรธของวิว กับซารีนาไม้ สองคนพร้อมกัน บอดอีกแล้วบอด <laughs> บอดฟีผมอีกแล้ว มันไม่ได้นะ คุณฟีแบบนี้โอ้โห มันไม่ใช่ครับ มันแปลกจริงนะผมรู้สึกทีเบียว่าผมมันแปลก เอ้ยแต่ตายง่ายก็ไม่แปลกครับเพราะว่า โมริรันที่มันเป็นไร้ธาตุอะ ไร้ธาตุมันโดน damage 3เท่าตัว ไปสแปมเนี่ย วันสแปม นะเริ่มยิงได้ละเริ่มยิงได้ละโอเค วันสแปม <laughs> ลานไปแทง โอเค เมื่อกี้เกือบยืนไม่ได้อะแบบ กังวลเหมือนกัน ก็โชคดีไปนะ โอเค40โหตัวบิน2ตัว ผมจะไม่ประมาทนะ คือถ้าเขาไม่มีตัวบินอ่ะผมสู้ได้แต่นี่ ผมจะไม่ประมาทอะไรแบบนั้น ผมเคยประมาทแล้วไงประมาทเฮ้ยแบบ ถ้าเราเจาะข้างล่างได้ไม่มีปัญหาโอ้ยทีนี้ข้างล่างมันยื้อได้แบบงานเข้าเลย ผมเริ่มเก็บบอทแล้วมันชอบฟีดอ่ะ มันชอบฟีดนะพวกมันเป็นอะไรกับฟีดมาก มันไม่โอเค มันไม่โอเคมากนะคุณฟีดแบบนี้มันน่าเกลียดมากนะ สแปมวัน ไปวันส่งวันไป ส่งวันไปส่งวันไปสแปมสแปม โอเค ผมอยากจะถามพวกคุณจริงนะ ถ้าพวกคุณสามารถตอบได้นะ ฝากตอบในคอมเมนต์ด้วยนะว่า เวลาที่คุณเล่น PVP อ่ะแล้วคุณเจอ freeze เนี่ย มันโดนเจอ freeze บ่อยแค่ไหนอ่ะ เวลาเล่น PVP นะ คุณโดนฝั่งตรงข้าม เริ่มเกมมา freeze บ่อยแค่ไหนนะผมอยากจะรู้มากเลยก็ฝาก คอมเมนต์มาด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับว่าเป็น มันจะทีมคลีก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่คลีขนาดนั้น มันเป็นเหมือนกึ่งยื้อมากกว่า มันจะเป็นกึ่ง damage ยื้อนะครับผม ผมเริ่มรู้สึกไม่ดีกับไอ้รูปโปรไฟล์นี่มัน oh no โอเค โปรไฟล์ทำให้ผมรู้สึกขนหัวลุกนะครับ Ranger ที่มีความสามารถเปลี่ยนธาตุศัตรูอย่างพวก คาวลิอย่างซานเชสอย่างเงี้ยครับหลายๆตัวที่แบบว่าเปลี่ยนไม้เป็นน้ำเปลี่ยนน้ำเป็นไฟพวกเนี้ย มันจะมีข้อเสียอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่า สำหรับ Ranger ของCity Hunter ครับมันพิเศษครับผม ผมคิดว่าเป็น Ranger ที่มี skill เปลี่ยนธาตุแต่เปลี่ยนธาตุในทางที่ดี ครับผมก็คือเปลี่ยนเป็นไร้ธาตุเลยนะง่ายกว่า จบในรวดเดียวนะ เหมือนอย่างเวียลเนี่ยไอดีของที่ผมชอบเพราะว่าเวียลมี skill เปลี่ยนไม้เป็นไร้ธาตุครับผม Ranger ที่กลายเป็นไร้ธาตุจะโดน damage 3เท่าตัวถ้าโดนศัตรูที่มีธาตุโจมตี ช่วยเด็ก แรงหนึ่งนะ เราไม่รู้ว่าผมมันจะมี Ranger ที่ว่าเปลี่ยนธาตุเป็นไร้ธาตุอย่างไรนะผมอยากเจออีกเหมือนกัน ยิ่งถ้าเจอแบบเหมือนตัวเหมือนเวียวอ่ะจะดีมากเลย ตัวที่เปลี่ยนไม้เป็นไร้ธาตุหรือตัวที่เจาะไม้ได้ ผม น่าสนใจเหมือนกันว่าจะเอามาต่อกรกับพวกดัตไทกะอย่างเงี้ยครับ หลายๆคนที่เจอคาวลิ ถ้าที่ผมดูมานะครับก็จะมีคนบ่นว่าเอ้ยทำไมคาวลิมันอึดจังครับ คาวลิอึดมากแบบยื้อนานมากครับไม่แปลกหรอกครับเพราะว่า skill แรกของคาวลิมันเปลี่ยนธาตุน้ำเป็นไร้ธาตุครับผมแบบ มันจะทำให้จอถ้าแทงดีๆนะจอเคจะมีปัญหาเหมือนกัน ครับ จอเคจะเจาะไม่ได้ ทำไมตัวบินเยอะจริงๆนะ โอ้ นานๆทีผมจะเห็นชุนแม็กนะ ชุนแม็กกิโลโอเค กล่องข้าว กันดูดเหรอแต่ผมไม่มีดูดไงผมมี แต่ลำนำแล้วยวนนะ อ่ะเกมสุดท้ายแล้วครับ ถ้าผมสามารถขออะไร GM ได้นะผมจะถามว่า GM ช่วย ปรับให้บอร์ดเลิกใช้ฟรีบ่อยๆได้ไหม มันงี่เง่าเกินไป แบบคือคุณบทเริ่มเกมมาคุณฟรีแล้วแบบ กาวตายเลย จริงๆผมมี plan อยู่นะผมมี plan ที่จะฟื้นคืนชีพ ทีมสายคลีอยู่นะ แต่ตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่าผมจะมีใจปั้นคารินไหมนะผม เพราะว่าผมมีวัตถุดิบที่ผมจะทำทีมคลิปทุกอย่างแล้วทั้งมาจิมะบิว คุณจำคลิปที่แล้วได้ใช่ไหมที่ผมแพ้ทีมคลีอ่ะที่โดนเจาะแบบโดนเจาะไวมากอ่ะนะผมแบบมาจิมะบิวแบบฮันด้วยอ่ะผมโดนฮันสอนมวยอ่ะนะครับ คือแบบ ว้าว แบบไม่น่าเชื่อผมจะโดนฮันสอนมวยนะครับผม โอเคนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ เอา โมริรันอัลต้ากลับมาใช้กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับรันแล้วครับเนื่องจากว่าเขาเป็นไร้ธาตุ เขาจะโดน damage มากขึ้น3เท่าตัวเพราะงั้นก็คงหวังอะไรจากเขาไม่ได้นะครับผม คือถ้าเป็นแบบว่ามีธาตุมันยังพอแบบมันยังพอนั่นได้ไงมันยังพอยื้อได้นะครับ มันก็จะไม่โดน damage แรงมากนะครับผม ไม่ต้องเข้าใจว่าเป็นตัวเก่าๆนะครับ ส่วนกิวอ ก็ อาทิตย์ที่แล้วลืมสมัครอาทิตย์นี้ก็สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับก็จัดทีมเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ไม่ต้องหวังนะว่าจะขอเข้ากิวนะเพราะตอนนี้กิวเต็มนะครับผม นะครับโอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมนะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับบายครับ